ผู้ชมครับ เล่นแบบฉับไว เมียผม ท้องได้1 เดือน ไอคนที่บ้านยังอ้อแออ้อแออยู่เลย เอาอีกแล้ว
อะไร
ไม่อ้วกแล้วนะ โอบแม่บุญเหลือเหลือเหลือ รักไม่ ทางเรือนแปรผัน
ทำหน้าทะเล ทำเป็นทะลึ่งเชื่อเธอว่าจึงเถิดนา
ทำไมอ่ะ
โบราณว่าไว้ในตำรา เดี๋ยวลูกเกิดมา ดื้อรั้น
พอคึมฝน คึมฟ้า เมียผม วันนา ตั้งครรภ์
พี่เสียงสารดีใจหรือเปล่าจ๊ะ
เดือนกว่าๆแล้วนะ
จ้า
ดีใจสิจะเป็นพ่อคนแล้ว
อะไรนะได้ยินแว่วๆจะเป็นพ่อใครนะ
พ่อคนเดือนกว่าแล้ว
กูบ้า
อ่ะ ไล่ๆกันไล่ๆกันอยู่ไหน
เดือนกว่าแล้ว ท้องเดือนกว่าแค่นี้
ทำไมก็ท้องมันเล็กเดือนกว่าไม่ออกเลย
เดี๋ยวมึงดูของกูนี่เพื่อน ที่รักจ๋าที่รักมาหาเขาหน่อยมาตัวเอง
ก็ต้องไล่ๆกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวมึงดูของกูเพื่อนว่าเป็นยังไง
โอ้โห เฮ้ย ไอ้นกขมิ้น
เดินมาสิ
ทำไมเดือนกว่าๆไม่โตจังวะ โอ้โหข้างในกี่ตัวข้างในมีกี่ตัววะน่ะ
ลูกคน
ก็มันเยอะจังเดือนนี่เพิ่งได้เดือนกว่าเองนะ
ตัวเองจ๋า
จ๋า
เราคบกันแค่เดือนเดียวท้องเขายังแค่นั้นเลยทำไมตัวเองงาม มันใหญ่ขนาดนี้ล่ะ
เอา ก็8 เดือนแรกอะของคนอื่นเขา อีเดือนที่9ก็ของพี่ไง
โอ้โห
คิดอะไรเรา
กูคุ้มเลยเนี่ย
คุ้มจะตาย
มีลูก
พี่เสียงสาร
ชาวบ้านต่อแขนต่อขาให้คนด้วย
เออไม่เป็นไรหรอก
วันนามีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งที่จะบอกให้พี่รับรู้นะจ๊ะความจริงแล้ววันนาคนนี้น่ะไม่ใช่นางข้าหลวงขององค์หญิงศรีสุราง
จ้ะ
แต่วันนานี่แหละคือองค์หญิงศรีสุรางพระหลานหลวงของเจ้าลุงเทวฤทธิ์จ้ะ
เป็นเจ้า
ใช่แล้ว
พระเจ้า
พี่เสียงสาร เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีอะไรพี่ดีใจ
จ้ะ
พี่จ๋า
ไม่มีอะไรจ้ะ
หนูมีเรื่องจะบอก
มีเรื่องจะบอกพี่
ใช่
ตกถังข้าวสารซะแล้วกู
หนูว่าไม่ใช่คนธรรมดานะพี่ หนูเป็นขี้ข้าเขา
นี่อย่าพูดเลย
วันนา
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ทำไมไม่บอกพี่ก่อนแต่ทีแรก
ก็ฉันไม่กล้าบอกนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง น้องขมิ้น
มึงเรียกหมาที่ไหนเนี่ย
ส่งซิกนี่
กูคนไปไหน
เมียมึงแหกปากจังเลยนะนี่ ตายแล้วผิดคำพูดซะเองนะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็เคยบอกสาริกาเอาไว้อะ จะมีคนมีคู่ครองต้องมีคนที่เขาฐานะเท่าเทียมกัน นี่กูมาทำผิดซะเองลูกกูด่าน้องมาเยอะเลย
มึงจะไปคิดมากทำไมล่ะองค์หญิงเขาท้องแล้วมึงต้องรับผิดชอบเพื่อน
เรามันแค่พวกกาดำต่ำสักเขาเป็นถึงหงส์นะ
กูรู้แล้วแต่มึงทำองค์หญิงเขาท้องแล้วนะ
ใช่ไง แต่ เอางี้นะไม่มีทางเลือกเดี๋ยวค่อยว่ากันหนีไปก่อน
แล้วมึงจะทำไม มึงจะบ้าไง
เอาเถอะนะหนีไปก่อน
จ๋า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะพี่
ไม่มีอะไรพี่วางแผนอนาคตไว้เฉยๆ
จ้ะ
นี่ ศรีสุราง ศรีสุรางจ๋าพี่เห็นศรีสุรางยังต้องกลับเข้าเมืองทุกวันเลย วันนี้นอนอยู่กับพี่อีกสักคืนได้ไหม
ทำไมเลยจ๊ะพี่
เอ้า พี่ก็อยากนอนอยู่กับเมียกับลูกเป็นครั้งสุดท้ายก่อน
ครั้งสุดท้ายพี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงจ๊ะ
คือว่า
มีอะไรหรือเปล่า
ครั้งสุดท้ายไงคือนอนที่นี่ครั้งสุดท้ายพรุ่งนี้เช้าเราก็เข้าไปนอนในเมืองหลวงกัน
ก็ได้จ้ะถ้าอย่างนั้นวันนี้นะศรีสุรางจะนอนอยู่กับพี่ที่นี่นะจ๊ะ
จริงไหม นอนนี่เดี๋ยวพี่เป็นยามให้นะ
จ้ะ
นอนให้เต็มที่เลยเฮ้ย กล่อมให้หลับไป ไม่ต้องห่วงนะพี่อยู่ยามเฝ้าให้
นอนหลับเลยนะจ๊ะ อย่าตื่นขึ้นมานะ เดี๋ยวพี่ปลุกไง นอนนะนอน
ศรีสุราง ศรีสุราง คงหลับสนิทแล้วล่ะ ศรีสุราง ที่อย่าโกรธอย่าเกลียดพี่นะ ที่พี่ทำแบบนี้ เพราะพี่จำเป็น จะสูงสักจนเกินไป มันเทียบกับพี่ไม่ได้ พี่ต่ำต้อยนะ ถ้าเป็นเนื้อคู่กัน สักวันเราสองคน คงได้พบกันอีก ลูกพ่อ พ่อลาก่อนนะลูก ศรีสุราง ผมมองเมียรัก สุดหักรม เพราะจะต้องฝืนทม ลิขิต ต้องจากแม่คู่เคยชิด ต้องจากแม่มิตรร่วมวอน ต้องจากเสียง ที่เคยสงสาร เคยส่งเสียงหวาน โอ้ซอ เจ้าเคยโยกล้อ โชล้อ ยามยิ้มยก ยอกย้อน อาจนานน้อ ต่อแต่นี้ ก็คงไม่มี แล้วประวัง รักที่วาด คาดหวัง วันนี้ ต้องพัง ปิววอน แม่เนื้ออุ่นๆแม่ปุ่นโปรด ต่อไป จะกอด ใครนอ ศรีสุดา พี่ขอโทษนะ พี่ลาก่อน ศรีสุดา ศรีสุดา ลูกพ่อ พ่อลาก่อนนะลูก
เมียพี่
จ๋า
เอาอีเวนหลับสิ
ก็เรียกทำไมเล่า
นอน เมียพี่ พี่จำเป็นที่ต้องทิ้งเจ้า เพราะพี่เนี่ยไม่คู่ควรกับเจ้าเลย พอมึงเสือกเป็นขี้ข้ากูรับไม่ได้ ลูกพ่อ1 เดือนอีก8 เดือนของใครก็ไม่รู้ ดูแลแม่เจ้าให้ดีนะลูกนะ พ่อลาก่อน ครับเป็นห่วงลูกในท้อง เอาแล้วครับ
ไปเลยนะ คนจะหลับจะนอนมากวนอยู่ได้ถีบหงายท้องเลย ไป เอ้ายัง ไปสิ
นี่ละเมอ
พี่เสียงสัง พี่เสียงสัง
องค์หญิง
ไปไหน
เสียงสารหนีไปแล้วไหมคะ
พี่เสียงสังกลับมาก่อนพี่
พยายามวิ่งตามครับ ย้อนกลับมาทางด้านขององค์เทวฤทธิ์